กลุ่มองค์กรกาชาดร่วมกับศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ThaiPBS จัดงานเสวนาหัวข้อ ศิลปะแห่งมนุษยธรรม ข้อท้าทายและก้าวต่อไปของงานด้านมนุษยธรรม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจจากผู้สร้างงานศิลป์ พร้อมสอดแทรกแนวคิดด้านมนุษยธรรมไปกับงานศิลปะแขนงต่างๆ โดยมีการเสวนาเรื่อง ศิลปะบอกอะไรกับเรา และประสบการณ์ภาคสนาม ข้อท้าทายและก้าวต่อไปของงานด้านมนุษยธรรม ในการบอกเล่าประสบการณ์ภาคสนามจากผู้ทำงานด้านมนุษยธรรม ให้บุคคลทั่วไปได้รับทราบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความสนใจในงานด้านมนุษยธรรมมากยิ่งขึ้น ผู้ที่สนใจสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศประจำประเทศไทย สุรกิจ ภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพเฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน